อัดคลิปอะไรนี้ สวัสดีท่านนะกับเกม เกมเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมเลยนะ
Get out of my way.
มันจะบินไปทำเพื่อ โอ้มันจะมาข้างหลังได้ปะวะ ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนบอกเลยเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้เรายิงได้ปะเนี่ย น่าจะมาบนหัวเรา
Last player standing. One enemy remaining.
นั่นแหละหัวแตก
Clutch.
หัวแตก double kill อะครับ
Is what I trained for.
ไม่ตายนะแค่ผม GG
Last round before the switch.
GG เฉย GG ทำไมเพื่อนจะบ้าเหรอ เฮ้ยอ๋อมันบินได้ด้วยเหรอ อ๋อตกใจ อ๋อนู่นตัวนี้บินได้ ซ้ายก่อนสลับฟง ulti ทำอะไรได้นี่ มันอ่านตรงไหนได้ปะ ulti ตัวนี้มันทั่วไปกันกับกลุ่ม ไม่รู้แฮะช่างมันกดมั่วๆแล้วกันนะ ulti กดเล่นได้ไหมเนี่ย ulti ฉันก็รู้ ฉันดีเข้าใจ
Enemy spotted.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไปดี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 
Opponent killed.
ไปดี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  ไปดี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 
Headshot.
double kill ไปดี double kill ไปดี double kill ไปดีกดอะไรไม่รู้ยิงมั่วแล้วจ้า มีใครอยู่แถวนี้ปะ
One enemy remaining.
คืออะไรนี่ ระเบิดเหรอ อุ้ย อ๋อเพื่อนเหรอหรือใคร งง ให้ตัวเองก่อนแล้วกัน
30 seconds left.
เอาเลยเพื่อน ตุมตามตุมตาม ตัวเดียวไงล่ะ อันติทำอะไรได้ไม่รู้เลย อะไรกดอะไรอ่ะ
Barrier created.
โอ้โหเพื่อน เพื่อนเห็นแล้วไง วิ่งไม่ทัน เอาชนะเฉย โอ้โหไม่น่าเจอตัวร้อย แล้วฝั่งนู้นน่าจะไม่ค่อยโหด
Switching sides.
Let's show them out.
Match point.
น่าจะโหดโอ้โหพกเหรอจัดไปเล่นได้เป็น อันที่ทำอะไรได้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มาคนเดียวด้วยไปดีกว่า ฉันต้องอยู่กับเพื่อน ไปเพื่อนไป ไปเพื่อน อันนี้เปิดทางแล้วใช่ไหม อ้าวทำไม3ต่อ คนหายเหรอ
One enemy remaining.
ตายตายตาย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกเพื่อนแตก แตกแตกอีกแตกหนึ่ง
Defenders win.
ดูให้เพื่อนหน่อยแป๊บนึงนะ อะไรเพื่อนเราน้อยไม่ได้ ชนะแบบใสๆโอ้โหไม่ทันไรเล่นจบซะแล้ว นี่ด้านนี้เป็น top นะผม ในที่สุดเราก็ top ได้ ชีวิตช่างดีดี ดีหรือเปล่าดีไม่เหิน ตั้งการ์ดอะไรไม่รู้แหม มั่วซั่วจริง ก็ต่อนะจ๊ะไม่รอแล้วโอ้โหมาถึง ปืนนี้ RIP เฮ้ย โอ้โอ้อันนี้เราไม่ได้วางระเบิดใช่ไหมป้องกันฐาน โอเคเรายืนแถวนี้แหละ เออใช่ อันนี้ใกล้ๆเอาไปแล้วไงเราขึ้นไม่ได้อีก ก็ต้องมีคนมาแถวนี้ มีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอ ไม่มีเหรอ นี่เลยเหรอ มานี่มาเลยเพื่อนเดี๋ยวแล้ว
Barrier created.
เป็นที่จูกนะจ๊ะ อ้าวไปไหนวะ ยิงยากด้วย โอ้โหวิ่งแทบไม่ทัน
30 seconds left.
โอ้โหตีนโอ้โหตีนโอ้โหตีนแล้วฉันจะไปอย่างไรนี่มีทั้งระเบิดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนี้ โอ้โหตีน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  very good good game easy game อ้าว ไปดิเพื่อน เราลุยแล้วเนี่ยโอ้หมดเวลาแล้วเพื่อนโอ้ มาสจุกอยู่ได้ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหปืนมันยิงยากอ่ะ ไม่เข้าใจเลยเพื่อน ฝั่งนู้นมีคนโหดอ่ะโอ้โห
Their Jett is playing hard to get.
ยอมจ้า
I'll play.
ซองอ่ะไม่ชอบเล่นเลย เครือข่ายมีปัญหาเน็ตเราเหรอเวียนแล้วไงล่ะ เฮ้ย แต่ไงแก โอ้โหแล้ว ตรงกลางนี่คือ ใช่ไหม ต้องรีบโยนเลยเนี่ย คาร์แบรนด์ โอ้กดผิด
Wall raised.
โอ้อ๋อโน AWP ตกใจเพื่อนโอ้โห อะไรอะ เลื่อนลง คือเลือดตอนนี้ แล้วการเสื่อมสลายคืออะไร ไม่มีใครไปดีฝ่า อย่าปุ้นอย่าปุ้น อุ้ยเฮียอะไรอะ
Spike planted.
เฮ้ย ฮะ ไปมีอะไรเกิดขึ้น ฉันดูไม่ทันเลย ร้อนเลย อันนี้โดนอะไรมาวะเนี่ย ฉันโดนอะไรเมื่อกี้ที่ได้ตายเลย one shot one kill โอ้ คนเมื่อกี้มันโหดเกินไปปะ
Burn bright.
ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเนี่ย ว่าเถอะนะ อาจจะเป็นคนธรรมดาก็ได้ที่พูดได้และเจ็บเป็น เพียงแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองอย่ามาอย่าเสียงที่ฉัน ได้เสียใจ
Fire in the hole!
กลับมาได้รักกันอุ้ย โอ้โหแตกไปหนึ่งดอก ผมจะพูดเนื้อเลยนี่
Enemy spotted.
เพื่อนข้างหลัง โอ้โห อ่านเฮา
Spike planted.
สปายแพลนเนี่ย แล้วไงล่ะ ตรงนู้นเหรอ คือแลนตีเนี่ย ทำอะไรได้
Your duty is not over.
อ้าว อ้าวชุบชีวิตเพื่อนเหรอ
You can do that too.
เดี๋ยวแล้วไง
Wall raised.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
ตุ้มตุ้มตุ้ม
All good.
ทันไหม
Last player standing.
โอ้โห no
Switching sides. Match point.
ตานี้แพ้อะ แพ้อย่างรับครับไม่เหลือคราบอะไรทั้งนั้น คราบฝังแน่นของหินปูน สายบุกอาจจะชนะก็ได้ สักครั้งหนึ่งนะ <gasps> ขอใช้คำนี้ ไม่ทันอะไรมีคนปาระเบิดมาแล้วไปเพื่อนไปหนีหนีหนี ตีน อือหือ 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 เป็นตัวอื่นเลยด่วนเลย ไปไหนแล้ววะ อุ้ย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  โอ้แม่งมีระเบิดอีกต่างหาก ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเกณฑ์จ้า โอ้โห ยอมเลยจ้า ยอมแพ้จ้าตอนนี้จ้า โอ้โหกระโดดระเบิดตูมอีกต่างหาก โอ้โห skill มันใส่ม่วงจริงอะ เอาตัวข้อแรกอะ แบบตุมตามตุมตามอย่างเดียว พอจัด กับ เจ้า ยอมจ้า